เนาะ มื้อนี้เฮาสิมากินมากมว่งยัดใส่ข้าว
ว้าว
มากินกันเลย โอ้ยเอาตัวไหนมันตัวนี้แหละ มีน้ำย่อยออกมานำเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินเลยเรากินได้เออกินนี่แหละเออคุณนั่นแหละแซ่บบ่ลูกกินอยู่นอกบ้านเนาะมันเนาะมันฮ้อนเนาะเนาะนี่กันเนาะ
อืมพี่น้องบ้านมันห้องมันจะ
อาจจะมีเสียงย่อยแล้วเพราะว่าพี่น้องเขาไถนาพี่น้องพี่น้องข้างหน้าเขาไถนากินนอกบ้านพี่น้องไปได้ลูกแซ่บบ่แซ่บแท้บ่มึงดูพอซีมึงดู
มันจะมีน้ำน้ำ
พอซีมึงเด้ออันจานเด้ออืมอืมแซ่บอีเนาะพอบ่ได้กินแต่เฮิงเนี่ยโดยแซ่บบ่ลูกคักเนาะ
จักหน่อยก็พอของพ่อ
ให้พ่ออยู่บ่
อืม
ขอบใจเด้อ
กินซอย
กินต่อยลูกอยากกินบ่บ่
มีน้ำน้ำเด้อ
โดย
มีน้ำน้ำเด้อเบิ่งมือแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
อืมแซ่บมากเนาะพอไปกินเถิงไงลูกให้หน่อยพอกินไปนี่แหละอำพอพอแค่ให้กินไปนี่แหละกินกินกินอยู่ห่มใหม่เนาะเนาะกองห่มใหม่เนาะ
อ่ะ
พอหน่อยตีลูกลูกกินต้น
โอ้ย
กินในกองห่มใหม่ใหญ่เย็นดีพี่น้องเอ้ยอืมกินอยู่แคมป์ป่าอย่างนี้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย
แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเออไม่น้ำละทำไมเนาะ
แซ่บแห้งบ่ลูกกองห้อยก็อยากเหมือนเนาะ
มีน้ำอีกพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันก็ยัง กินกันง่ายแล้วน้ำมัน
ไปละ
เนี่ย
มีอัน ตัวนี้ทีมหนึ่งยังสองอัน กินกินกิน หมอมเขาเลย งวาบ อุ้ยแสบเลย อย่าออกออกมาเบิด <laughs> อุ้ยแสบเลย กินดีๆไหมลูก
เอา
บรรยากาศ บ้านป่าพี่น้องเอ้ยผมทำมะชาตสุดยอดเลยโคตรดีเลยอากาศ มีแต่ผมไม้ใหญ่
อืม อืม แหละ
ไปได้ลูก
ทุย ทุย
กินคำใหญ่ร้ายเนี่ยแหละนะโอ้ยเปื่อนมาแล้วนาเลย มาขอกินซอยขอกินซอยหนึ่ง บีบมันก่อนสิลูกบีบมันสิ ให้น้ำมันเข่าเข่านี่ เดี๋ยวกินมาเนี่ย อืมโอ้กินเยอะ
กูขอกินน้ำก่อน พ่อแม่พ่อหน่อย กินคำใหญ่ ป้า คำอยากเลย
<laughs> อ่ะเฮ้ยเอาไม่ใช่ บีบก่อนบีบก่อนบีบก่อนบีบก้นมันก่อน
บีบก้น
เออพอซ้อมนี่ที่เป็นนี่ บีบนั่นนี่ที่เป็นเขามันเข้ากันเออกินกินมานี่ งวบกินคำใหญ่หลายคำใหญ่ติดคอเลย มาแล้ว
โง่เวิร์ด
ย่างอยู่หรอ
นั่นไง
กิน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 
อืม
แซ่บบ่ลูก เป็นยังเนี่ย <laughs> เด็กที่ไหนเราบ่กิน เด็กหน่อยเอ้ย อ่ะปิดคลิปลูกปิดคลิปพอแน่
ยัง
เบื่อทงให้ทงหน้าพี่น้องทางนั้น กำลังไถหน้าส่วนนี้ ส่วนในป่าพี่น้องเอ้ย ในป่าก็มีคนเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเขาหาเห็ด เห็ดปวกกำลังออกช่วงนี้ มาได้ลูกอ่ะฝากซองแน่ ฝากซองหน่อยจึงกินอีกลูกอ่ะ ก่อนทำเลย
หมดแล้วเอ้ยยัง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 
ฝากช่องพอแล้วนะ
จากใครเราก็กระดิ่งบ๊ายบาย
ตุ่ม <laughs>